เอาจริงๆในการจัดโต๊ะคอมนะครับผมมันก็มีปัญหาอยู่หลายอย่าง ไม่ใช่แค่ว่าในเรื่องของฟังก์ชันที่เราต้องการที่จะใช้งานนะครับแต่รวมไปถึงเรื่องของดีไซน์และการจัดโต๊ะให้มันเข้ากับสไตล์ของที่เราอยากจะได้นะครับผมคือเราก็เลยทำแบรนด์ Ergonoz ขึ้นมาเนี่ยครับเป็นหนึ่งช่องทางในการที่จะหาสินค้าให้มัน matching กับสิ่งที่เราอยากจะได้นะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้โต๊ะที่ใช้เป็นของตัวเองครับผมสินค้าแรกของทาง Ergonoz เนี่ยครับก็คือตัวแขนจับจอเนี่ยนะครับผมหน้าที่ของมันเนี่ยก็คือเพิ่มในเรื่องของความ flexible ในการที่จะปรับระยะนะฮะระหว่างหน้าจอกับตรงที่นั่งของเราเนี่ยครับให้เป็น position ที่ดีที่สุดได้ครับแต่ตอนนี้เนี่ยเรายังมีสินค้าอย่างอื่น แล้วก็มีโซลูชันอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจอคอมพิวเตอร์นะฮะสายเคเบิลหรือว่าจะเป็นเรื่องของ multi screen solution นะครับทั้งหมดนี้นะครับเราก็จะเอามาจัดเซตเนี่ยให้กับทางลูกค้านะฮะและอีกทั้งยังสามารถที่จะมาเลือกดีไซน์ให้เหมาะสมเข้ากับตัวเองได้ในที่เดียวครับที่สำคัญนะครับทาง Ergonoz เนี่ยเราก็มองในเรื่องของ ergonomic ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยคนเราเนี่ยฮะนั่งอยู่บนหน้าจอเนี่ยทำงานนานกว่าการทำกิจกรรมอย่างอื่นซะอีกทำงานเนี่ยวันละ 8 ชั่วโมงแล้วบางทีเนี่ยกลับบ้านมาแล้วก็ยังมาเล่นเกม หรือว่านั่งดูซีรีส์อะไรพวกนี้ต่อทำให้เกิดในเรื่องของปัญหาสุขภาพเช่นกัน แต่ถ้าเราเนี่ยมีการ planning ตั้งแต่แรกเนอะว่าเราจะใช้สินค้าอะไรจะวาง setup ยังไงเนี่ยให้มันถูกสุขลักษณะเนอะหรือว่าถูกหลัก ergonomic เนี่ยในเรื่องของตรงนี้มันก็จะช่วยลดในเรื่องของปัญหาสุขภาพลงไปได้เยอะเลยนะครับถ้าโต๊ะของเรานะครับมีอุปกรณ์ทุกอย่างนะที่จำเป็นแล้วก็มีดีไซน์ทุกอย่างที่มันลงตัวอย่างที่เราอยากจะได้นะครับคุณลองคิดดูว่ามันจะดีขนาดไหน และสุดท้ายนะครับผม Ergonoz เรา always connected นะครับผมเราจะเสริมสร้างประสบการณ์บนหน้าจออย่างไร้รอยต่อให้กับคุณครับผม